ครับวันนี้ก็มาพบกับไตตันรีวิวโมเดลนะครับ ก็ไม่ใช่ไตตั้น Channel แล้วนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับรีวิวโมเดลโรโรโนอาโซโลนะ เดี๋ยวเอากล่องให้ดู นี่คือเราได้ทำการแกะกล่องออกมานะครับ คือ ถ้าเกิดใครอยากจะแบบ เออดูแบบการแกะออกมาก็ อาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้นะครับ เออนะ แล้วก็อาจจะเป็นเราก็จะบอกก่อนนะครับว่า คือ มันก็จะไม่ได้มีแค่พวกแบบ เออรีวิวเกมเล่นเกมอย่างเงี้ยเนาะก็จะรีวิวพวกของเล่นต่างๆเนาะเอ๊ะทุกคนเห็นไหมเห็นอะไรไหม นั่นน่ะ ตรงนู้นเอ้ยตรงนู้นน่ะเออ โมเดลนะครับ ผมเอามาวางไว้ในห้องเนาะเพราะว่า เออ เอออยากให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับอุ้ยนั่งไม่สะดวกว่าทุกคนชอบหนังเรื่องอะไรนะครับของผมก็จะมีแค่สองเรื่องนะครับก็คือ One Piece กับ เออ Attack on Titan นะครับ ก็จะประมาณนั้น มาเรามารีวิวเลยอย่ามัวแต่พูด นี่ครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเลยประกอบ ไม่รู้ว่าจะประกอบแน่นไหมเนาะ ประกอบแน่นเปล่า มันฐานจะแน่นไหมผมไอตัวเราก็ไม่รู้ ถ้าเกิดหักนี่ชิปเลยเนาะ ชิปของจริงอะ ถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยเด้อ นี่ครับตัวโซโลก็จะเขาจะให้มาแบบนี้แล้วก็จะมีแง่งรูตรงนี้นะเดี๋ยวเอาให้ดู แง่งรูตรงนี้แล้วก็มีขานะครับแต่ตอนนั้นคือมันมีตรงเนี้ยที่หุ้มขาไว้สงสัยเขากลัวหักเนาะเราก็จะมาประกอบ ประกอบก็อย่างเงี้ยเอาอันนี้ใส่กับอันนี้ก่อน แล้วก็ให้เอาหน้าเสียบก่อนครับต้อง แงะอันนี้ออกมานะครับผมรู้สึกว่าเนี่ยเออเนี่ยมันจะแงะได้แล้วเพราะว่ามันจะต้องเอาเนี่ยเสียบเข้าไปมาเริ่มเลย ว้าย เสียวว่าปะเออลืมไปว่าเรามีโซโลแบบนี้เราจะมา รีวิวทั้งรีวิวโซโลแล้วก็มารีวิวทั้งความแตกต่างกัน โอเคเสียวมากตอนนี้เสียว โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้คือก็ไม่เป็นไรนะ โอเคก็ประกอบเสร็จแล้ว ว้าว เฮ้ยเดี๋ยว มุมมองมันไม่ค่อยได้ว่ะนี่ เอาอย่างนี้ต้องอย่างนี้เอออย่างเงี้ยอ๋อนี่ต้องมุมมองอย่างนี้เออส่วนโซโลอันนี้ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ใช่ไหม มุมมองอย่างเงี้ยเอออย่างงี้ เออจะเป็นมุมมองอย่างนี้ไป ความแตกต่างนะครับคือโซโลตัวนี้จะไม่ใส่หมวกคือมันจะแบบ ผมเขียวอลามมาเลยเนาะ อันนี้ก็จะใส่หมวก นะครับ ส่วนเรื่องของความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือขนาด ขนาด อันนี้จะสูงนะครับ ส่วนเนี้ย อันนี้สูงแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยบึกบึนเท่าไหร่ไม่เหมือนโซโลตัวนี้ โซโลตัวนี้จะตัวใหญ่กว่านะครับ แต่ความสูงก็ คือก็มันก้มเนาะ มันก็เลยเตี้ยกว่าโซโลตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น เรื่องของดาบเนาะ ดาบเจ้าตัวเนี้ยมันจะประกอบดาบด้วย เดี๋ยวผมทำ โอ้กูลืม <laughs> เฮ้ยโทษนะครับของความความหยาบนะครับ อืม เหมือนมันจะมีแง่งรูอยู่เนาะ แถวๆเนี้ย เออเนาะ พยายามดึงมันออกมา ลืมว่าว่าเอาแง่งรูไว้ตรงไหน อ้าว อ๋อ นี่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  เห็นแล้วครับท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้ เอ้ย ยากมากเลย อืม ตรง อือหือ โอ้โห ผมแค่บอกว่ามันเอาออกก็ได้นะครับ คือมันจะมีการประกอบ เอาออก มันถ้าเกิดเงี้ย เดี๋ยวมันจะหักเอานะครับ อืม อย่าเสี่ยง เนี่ย เดี๋ยว อ่ะ ผมเนี้ย เปิดดู นี่ทุกคนเห็นไหม เออ มันมีรอยต่อเนี่ย กล้องโฟกัสดิ เฮ้ย โฟกัสเปล่า คนโฟกัสเปล่า ไม่เห็นเลย น่า น่าจะโฟกัสเลย น่ามันจะมีแง่งรูนะครับ ก็น่าจะเห็น คือเรื่องของความน้ำหนัก อันนี้จะเบากว่า ส่วนนี้จะหนักกว่า ส่วนเครื่องอุปกรณ์ อันไหนต่อยาก อันไหนต่อง่ายนะ ก็ ก็ ตอนที่ผมหยิบ ก็ ก็ทุกคนน่าจะรู้นะ หรือบางคนก็ไม่รู้ อันนี้จะต่อง่ายกว่า แต่ว่ามันจะยากตรงนิดนึงคือตอนเสียบนะครับ คือมันจะเสียบยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะง่ายของการต่อตรงนี้ก็คือ ความยากของมันคือเราจะแบบทำให้เนี่ยมันอยู่ยังไงนะครับ ผมเคยต่อแล้ว แต่บางคนอาจจะต่อง่ายก็ได้นะครับ แต่ของผมไม่รู้ทำไมต่อยาก นี่ครับ ดูรายละเอียดนะ เออเอามาวางตัวนี้มันจะได้เห็น นี่เห็น เห็นชัด นี่ ยกให้ดูเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ มา ส่วนเข้าเรื่องราคา อันนี้ผมเหมือนจะจำไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ผมซื้อมาก็ราคาหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ อืม แต่ผมจะไม่บอกร้านนะ เพราะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผม เขาไม่ได้จ่ายนั่นแหละ ว่างั้นแหละ อืม ไม่รู้นะครับว่ามีตำหนิไหม แต่ก็มันก็ได้ เออ ปัดฝุ่นนิดนึง อย่าลืมคอมเมนต์นะคะว่าทุกคนชอบเรื่องอะไร ช่วยคอมเมนต์หน่อย แล้วก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีคนกดไลค์แต่ว่าคนดูก็ดูเยอะนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่คลิปที่แบบเอาไว้เล่นน้ำก็ ที่มันจะเป็นสระน้ำสีแดง ก็ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยมีใครดูเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ ในคลิปทุกช่อง อันนี้จะดูเยอะสักประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดป่ะ อ่า น่าจะหนึ่งร้อยสิบแปดนะ เป็นประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิด คนดู อ่ะ เอาคนดูก่อนสักประมาณ ถ้าเกิดเกินสักประมาณ ห้าคนนะครับ เออ ประมาณนี้พอเพราะไม่ค่อยน่าจะมีคนมาดูหรอก นะครับ ถ้าเกิดมีคนมาดูสักประมาณ เกินห้าคนนะครับ ผมจะไปรีวิวโมเดลทั้งหมดของผมนะครับ แล้วก็จะนับด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกาชาปองของผมด้วยนะครับ โอเค และอย่าลืม ทุกคนเห็นคลิปอื่นๆใช่ไหมครับ กระซิบกระซิบนะ คือมันจะมีคลิปอื่นๆใช่ไหมครับท่านผู้ชมที่มันจะมีการแกล้งว่าง เดี๋ยวคุณคอยรอเลย คอยรอเลย รับรอง ทั้งบ้านเนี่ยโดนผมแกล้งแน่ แต่ไม่รู้ว่าผมจะโดนตบไหม <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยเขาไม่ คือพูดผิดพูดผิด คือเขาจะตีผมไหมก็ว่างั้นนะครับ อืม ไปงานเนี้ยต้องได้ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอลาไปก่อนนะครับ ไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ